สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่รายการ Youth With You Season 3 นะคะได้ออกอากาศไป และเพลงOKAYก็ได้มีการ battle ไปแล้วนะ ระหว่างทีม A ที่มีสมาชิกคือน้องโทนี่ซุนอิงห้าวคิงตันสือชี เต๋อรุ่ย และ battle กับทีม B นะคะที่มีสมาชิกก็คือจะมีพี่เหลียงเซินเฉินจิ้นหาว หลีหลี่ ว่านอี้เฉิน แล้วก็หวังห้าวเซียนนะ ซึ่งเรียกได้ว่าพี่เหลียงเซินของเราเนี่ยหล่อเท่ตั้งแต่เดินขึ้นมาบนเวทีเลยนะขนาดยังไม่ได้ทำอะไรนะ คือเดินมายืนเฉยๆยังโคตรหล่อเลย และต้องบอกว่าลุคนี้ของพี่เหลียงเซินเนี่ยเท่มากๆเลยค่ะ พอเริ่มการแสดงนะคะ แอดมินคิดว่าเสียงของพี่เหลียงเซินเนี่ยเหมาะกับเพลงนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะด้วยนะ และไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน คือช่วงเบรกแดนนะคะ คือตื่นตาตื่นใจมากๆ คือตอนแรกอะที่แอดมินดูเบรกแดนของทีม A นะคะ ซึ่งจะเป็นซุนอิงห้าวเนี่ย เขาจะออกมาเต้นเบรกแดนเนี่ย ซึ่งก็เรียกได้ว่าดูแล้วเพลินมากๆ แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือซุนอิงห้าวสวยมากๆนะทุกคน สวยจริงๆนะ โดยเฉพาะท่าจบนี่โคตรน่ารักอะ แล้วพอมาถึงช่วงที่พี่เหลียงเซินเราเบรกแดนนะ พอสิ้นเสียงคำว่า relax นะ โอ้โห เอามือลูบเหม่งจ้า แอดถึงกับต้องหายาดมมาดมเลยนะ คือแบบรู้สึกวิงวิงขึ้นมาทันทีอ่ะ คือพี่เหลียงเซินนี่โคตรเซ็กซี่อ่ะทุกคน ซึ่งเต้นตอนแรกนะ คือหล่อเท่ cool อยู่ดีๆ ดูซิพอมาเบรกแดนเท่านั้นละความเซ็กซี่นี่ระดับ10เลยนะ และไม่ใช่แค่แอดมินที่รู้สึกนะ ดูเหล่าบรรดาเด็กฝึกนี่ถึงกับอ้าปากค้างเลยทีเดียวนะคะ ขนาดหนุ่มหล่ออย่างต้วนซิงซิงเนี่ยยังยกนิ้วให้เลยนะ อารมณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ยเยี่ยมมากอะไรแบบเนี้ยนะ และภาพก็ตัดมาที่น้องโทนี่แล้วก็ซุนอิงห้าวนะคะ ซึ่งพอแอดมินเห็นซุนอิงห้าวเขายิ้มอะนะ แอดมินก็รู้สึกนะว่าพี่เหลียงเซินเนี่ยเขาเก่งมากๆเลยนะ เพราะตอนเลือกทีมเนี่ยพี่เหลียงเซินเนี่ยเขาถูกซุนอิงห้าวปฏิเสธใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยทำให้ซุนอิงห้าวแบบมองด้วยสายตาแบบนี้ได้อะนะ แอดมินก็ว่าโคตรเก่งอะไม่รู้ว่าอารมณ์ประมาณว่าถึงเธอไม่เลือกฉันแต่เธอต้องมองฉันอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะนะ และหลังจากนั้นนะเรียกได้ว่าเวทีต้องลุกเป็นไฟนะคะ เมื่อพี่เหลียงเซินเนี่ยแดนกระจายเลยนะ เราต้องบอกเลยว่าท่าเต้นแต่ละท่าของพี่เหลียงเซินคือมีพลังการทำลายล้างสูงมาก โดยเฉพาะไอ้ท่าที่กระโดดขึ้นไปนะคะ แล้วก็พอลงมาเนี่ยเต้นอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ตวัดขาจบด้วยการจิกกล้องอ่ะ โอ้โห โคตรเท่โคตรหล่อทุกคน ในช็อตนี้นะคือยอมรับเลยว่าพี่เหลียงเซินเนี่ยเรียกได้ว่าเอาอยู่อ่ะทุกคน และไม่ใช่แค่แอดมินนะคะ ดูเหล่าบรรดาเด็กฝึกสิคะ คือร้องตะโกนเลยนะว่าเท่มาก พี่เซินปังมากอะไรแบบนี้นะคะ ดูแล้วแอดมินก็ไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่าตอนที่ซ้อมในคลาสของ mentor Lisa เนี่ยมีการแข่งเบรกแดนนะทั้ง2ทีมนะคะสำหรับซุนอิงห้าวแล้วก็พี่เหลียงเซินของเรา แต่ว่า mentor Lisa เนี่ยยังบอกว่าไม่สามารถเลือกได้จริงๆ เพราะว่าดีทั้งคู่ พอแอดมินมาดูเนี่ยแอดมินก็รู้สึกว่าก็ชอบทั้งคู่นะ ทั้งซุนอิงห้าวด้วย แล้วก็พี่เหลียงเซินด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ mentor Lisa เนี่ยคือเขาก็พูดกับชุนพีดี หลีหลงหาว แล้วก็พานเหวยป๋อว่าวันนี้เนี่ยเหลียงเซินเขาดูเท่มากๆเลย แล้วก็โดดเด่นมาก ยิ่งไปกว่านั้นนะตอนเบรกแดนนี่คือแบบอื้อหือนะคะ คืออาจารย์หลีหลงหาวเนี่ยเขาก็บอกว่าการแสดงของเหลียงเซินเนี่ยเขาจะดีทุกครั้งแล้วก็เสถียรทุกครั้งด้วยนะคะ ซึ่งแอดมินอยากบอกว่าการ on stage ของพี่เหลียงเซินนะดีมากๆเลยนะ ก็สมกับที่พี่เหลียงเซินเนี่ยเขาเคยบอกไว้ว่าเขาอยากได้ stage ดีๆ คือมันไม่ใช่แค่ดีอะทุกคน แต่แอดมินนะอยากจะบอกว่าโคตรดีเลยอะนะ และเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบพี่เหลียงเซินก็เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วอย่าลืมโหวตเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เหลียงเซินด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากดูการเต้นสุดเท่ของพี่เหลียงเซินแบบเต็มๆ ก็เข้าไปดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ